สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าเราจะพูดคุยกันเรื่องอะไร แน่นอนค่ะ มันต้องมีเรื่องปากก็คือเรื่องของคำพูดนะคะ หลายท่านค่ะก็จะรู้สึก เจ็บใจเสียใจ ด้วยคำพูดของคนค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดที่ทำให้เราเจ็บใจมากที่สุดคือคำพูดจากคนที่เรารักแล้วก็พูดกับเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวลองมาติดตามกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบใดนะคะค่ะก็น่าจะนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะนะคะ อันนี้ชัดเจนนะคะ ตัวละครที่หยิบมานะคะ เวลาที่อาจารย์หยิบสุ่มหยิบหัวใจนะคะ อาจารย์ก็จะหยิบจากเขาเรียกว่า หยิบจากในกล่องนะคะ สุ่มมาเลย แล้วก็มาดูว่าวันนี้จะเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะคะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของระหว่างแม่ลูกนะคะ แล้วในครอบครัวนี้ค่ะ ก็จะมีผู้สูงอายุสักท่านหนึ่ง จะเป็นคุณย่าหรือคุณยายก็ได้นะคะ ก็ที่ยังพอเดินได้นะคะ แล้วก็จะมีลูกค่ะนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เขาน่าจะมีปัญหาเรื่องของอะไรคะคำพูดนี่แหละค่ะ แปลว่าคนในครอบครัวทั้งหมดรักกันถูกไหมคะ เกิดเป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะก็ต้องมีความรักนะคะ ทีนี้แหละถ้าสมมุติว่ามันไปเจอตัวกระตุ้นคือคำพูดทางลบอะค่ะก็จะทำให้เกิดความน้อยอกน้อยใจกันในครอบครัวค่ะ ซึ่งอันนี้จะต้องเยียวยาความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะนะ น่าจะประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวขอเอาวางไว้ตรงแถวๆนี้ก่อนนะคะเอาละค่ะ อาจจะไม่ค่อยเป็นแบบระเบียบระเบิบอะไรนะแบบว่าง่ายๆสบายๆนะคะ ทีนี้ขอดูตรงนี้นิดนึงนะคะ น้องคนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงสาวนะคะ แต่ว่าอาจจะมีลูกแล้วอะเนาะเป็นผู้หญิงสาวใหญ่นะเป็นผู้หญิงสาวคนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันนะคะ ที่ต้องทำงานนะคะ อยู่ในกรอบของสังคมอะที่เหมือนกับว่า เมื่อทำงานแล้วก็ต้องเลี้ยงตัวเองได้แล้วต้องเลี้ยงครอบครัวด้วยอยู่ในกรอบนะก็ไม่ได้แบบว่าทำงานเลี้ยงตัวเองแล้วจบ แต่ว่าอยู่ในกรอบที่ทำงานแล้วก็ต้องรับผิดชอบ ครอบครัวนะคะเนี่ยทำงานแล้วก็ต้องรับผิดชอบครอบครัวนะคะรับผิดชอบใครบ้าง รับผิดชอบไหนจะแม่ ไหนจะยาย แล้วก็ไหนจะลูกหรือหลานหรือว่าเป็นหลานก็ได้หรือว่าเป็นเด็กเล็กๆละกันนะคะ เป็นเด็กที่กำลังแบบ อ่อนอายุน้อยกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นน้องสาวที่ยังเรียนไม่จบก็ได้ค่ะนะคะ ถ้าสมมุติว่าน้องคนนี้ยังไม่ได้มีครอบครัวนะคะ น่าจะเป็นน้องสาวแล้วกันเนาะนะเป็นน้องสาวที่ยังเรียนไม่จบน่าจะประมาณนี้นะคะสรุปว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับในครอบครัวที่จะมีความแบบซับซ้อนเลยนะคะเรียกว่ามีทั้งแม่มีทั้งยายและมีทั้งน้องที่กำลังเรียนนะคะแล้วก็น้องคนนี้ค่ะก็รับบทนางแบกก็คือ จะต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนะคะ ทีนี้ พอจะนึกภาพออกไหมคะบางทีเราเนี่ยจะให้คำปรึกษาใครเนี่ยเราต้องเห็นความซับซ้อนตรงนี้ก่อนนะคะไม่ใช่ว่า มีปัญหาอะไรแล้วก็ทำไมไม่แก้อย่างนั้นอย่างนี้บางทีมันยากนะมันซับซ้อนนิดนึงนะคะทีนี้ต้องโดยส่วนใหญ่นะคะคนในลักษณะแบบนี้ค่ะ มีกรอบอ่ะมันมีความกดดันอยู่ในตัวเองแล้วนะคะอย่างเช่นต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะอย่างเช่นพอไปทำงานเนี่ยก็ต้องมีกรอบของบริษัทถูกไหมคะมีกฎระเบียบก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยลึกๆมันมีความเครียดกับระบบอยู่แล้วแหละนะคะทีนี้ต้องดูว่าเราน้องคนนี้น้องนางแบกเนี่ยนะคะคิดอะไรอยู่ตอนนี้ถ้าคิดนะคะถ้าคิดว่าโอ้โหเราเกิดมานะทำงาน หนักเนาะทำงานหนักโอ้โหไม่มีเงินเก็บนะต้องทุกอย่างเงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็ต้องทำเพื่อครอบครัวหมดเลยอะนะ อันเนี้ยจะเป็นวิธีคิดที่ทำให้น้องหนักค่ะนะคะแต่ถ้าน้องคิดใหม่ว่าเฮ้ยชีวิตเราเนาะ เกิดมาเนี่ยนะก็ได้ทำความดียังมีงานทำนะแล้วก็ยังงานอันนี้ก็ยังโอ้สามารถที่จะไปเลี้ยงตัวเองและเลี้ยงทุกคนในครอบครัวให้อยู่ได้ อย่างดีในระดับที่เราพอใจเลย อันนี้เป็นวิธีคิดที่ควรคิดค่ะ น้องรู้สึกภูมิใจนะน้องนางแบกรู้สึกภูมิใจเลยนะที่เราก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะแต่เราก็ยังสามารถที่จะ ดูแลตัวเองนะคะดูแลทุกคนในครอบครัวเป็นอย่างดี เนี่ยนี่คือความภูมิใจ อะไรก็ตามค่ะถ้าเราแบกอยู่นะคะแบกอย่างเดียวมันหนักแต่ถ้าเราทำด้วยความภูมิใจและถือว่าเป็นการฝึกความเสียสละ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามอาจารย์ชื่นชมนะคะน้องนางแบกก็คงจะต้องผ่านเหตุการณ์ร้อนหนาวผ่านอุปสรรคต่างๆมามากมายอันนี้น้องเก่งมากที่สามารถที่จะยืนหยัดนะคะแล้วก็ทำดูแลครอบครัวที่ตัวเองรักนะคะทีนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ดูมีความสุขดีแต่ถ้าเราจะใส่เรื่องไปนิดนึงว่าโอเคที่ในครอบครัวเนี้ยนะเวลาที่น้องนางแบกเหนื่อยมาเพราะว่าบางทีมันมีความกดดันนะพอไปทำงานนะมีความกดดันนะคะก็อาจจะต้องกลับมาเนี่ยแล้วก็มาลงกับคนที่บ้าน นะ มาลงกับคนที่บ้านนะคะมาลงแล้วก็มาคิดว่าทุกอย่างคือภาระอันนี้คือเป็นวิธีคิดที่ทำไมคะยิ่งทำให้หนักถูกไหมคะทีนี้มันก็อาจจะทำให้มีวาจาพิฆาตนะคะหรือว่าพูดจาแล้วก็ทำให้แม่เสียใจ ทำให้ยายรู้สึกทำให้ย่าหรือยายรู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นภาระทำให้น้อง รู้สึกไม่ดี อันนี้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์เลยเห็นไหมฮะทั้งที่น้องนางแบก มีความรักครอบครัวเต็มหัวใจแต่บางทีเหนื่อยมาแล้วก็ พูดโดยที่อาจจะไม่รู้สึกว่า พูดแล้วทำให้คนคิดมากแล้วก็คิดว่าทุกคนในบ้านเป็นภาระ อันเนี้ยน้องนางแบกค่อยๆคิดแล้วก็ต้องฝึกนะฝึกก็คือหนึ่งจะฮีลใจตัวเองคือคิดในสิ่งที่ถูกที่ควรและคิดในสิ่งที่ใช่ทำด้วยความภูมิใจทำดีเพิ่มอีกนิดนึงคือการพูดดีๆค่ะ ถ้าน้องรู้สึกว่าวันนี้น้องอารมณ์ไม่ดีก็เลี่ยงที่จะไม่พูดกลับมานะคะ อย่าปล่อยตัวเองนอนตรงโซฟา นะ กลับมาอาบน้ำแล้วน้องจะเป็นคนใหม่นะคะและสิ่งที่จะต้องมีเลย แม่เนี่ยเขาอยู่บ้านทั้งวันเขาอาจจะแทบไม่ได้คุยกับใครนะ เขาอาจจะต้องการอ้อมกอด ไปกอดแม่ค่ะอาจจะไม่ต้องพูดอะไรสักคำหนึ่งเลยก็ได้ กอดนะคะ น้องก็อาจจะบอกว่าเราไม่กอดกันบ้านเราไม่กอดกันลองกอดสิคะลองจับมือแม่ลองกอดดูบอกแม่วันนี้หนูเหนื่อยเนาะโอ้แม่วันนี้หนูเจอเยอะเหมือนกันหนูขอกอดแม่นิดนึงหนูขอรับพลังจากแม่นิดนึง อันนี้มันเป็นพลังงานที่ดีเลยนะพลังงานความรัก ของแม่ เป็นพลังงานที่แบบ สุดยอดที่สุดแล้วค่ะ อันนี้บอกเลย ตอนที่อาจารย์ยังมีแม่อยู่นะอาจารย์ก็จะรู้สึก ไม่เหมือนตอนไม่มีแม่นะ พอตอนไม่มีแม่เนี่ยเรารู้สึกว่าไอ้พลังงานความรักแบบเนี้ย เราหาไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าน้อง ยังมีแม่อยู่ กอดท่านนะคะ อันนี้จำเป็นนะคะยังมีคุณยายอยู่ กอดคุณยายค่ะ นะคะยังมีน้องสาวที่แสนน่ารักอยู่ กอดกันค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรกันก็ได้ค่ะ และทุกคำที่พูด ให้เป็นการพูดด้วยคำทางบวกนะคะอย่างเช่นสมมติว่าคุณแม่หรือคุณยายทำกับข้าวให้เนี่ย ให้ทานนะคะอย่าบอกว่าหนูไม่หิวหนูลดความอ้วน บางทีท่านอุตส่าห์ตั้งใจทำของโปรดของเราให้ทานน่ะ ทานเถอะค่ะ แล้วก็ทานด้วยความชื่นชมอย่าทานด้วยความรู้สึกแบบ เฉยๆบอกโอ้ยอันนี้โชคดีมากเลยนะที่วันนี้หนูได้ทานน้ำพริกปลาทูโอ้ยายทำน้ำพริกปลาทูได้อร่อยมาก คือการชื่นชมกันเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับคนที่เขาอยู่บ้านนะคะแต่ถ้าน้องมาถึงน้องก็มาแบบมาบอกโอ้โหอยู่บ้านกันสบายไม่นะคะคนอยู่บ้านไม่ได้สบายค่ะงานบ้านไม่ใช่เป็นงานที่สบายค่ะ <laughs> นะเอาใหม่นะคะมีมุมมองใหม่แล้วก็ค่อยๆทำใหม่ ปรับแค่คำพูดตัวเองค่ะน้องทำดีมาตลอดเลยนะคะแต่ถ้าน้องเสียที่คำพูดให้น้องปรับคำพูดนะคะ ให้พูดแล้วคนที่บ้านรู้สึกสบายใจ เพราะฉะนั้นมันมาจากไหนคะคำพูดมาจากวิธีคิดที่คิดบวกกับเขา มองมุมดีของคุณแม่สิคะว่าคุณแม่เราเนี่ยน่ารักตรงไหน มองที่มุมดี แม่เราอาจจะไม่ได้ดี 100% ค่ะ ถูกไหมคะ แต่ว่ามองมุมดีของคุณแม่ มองมุมที่ดีของคุณยาย คนแก่ไม่ได้น่าเบื่อนะคะ คนแก่เต็มไปด้วยพลังงานของความอบอุ่น เราอาจจะคิดว่าเขาบ่น แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ท่านพูดน่ะ ลึกๆ เราต้องฟังลึกๆว่าจริงๆแล้วท่านต้องการอะไร บางทีท่านเกรงใจนะ คนแก่บางทีเนี่ยง่ายๆ แค่เปิดขวดน้ำเนี่ยยังเปิดไม่ได้นะคะ อันนี้บอกเลย เพราะฉะนั้นเราจัดเตรียมอะไรได้ในระดับหนึ่งให้เราทำนะคะ ส่วนน้อง เขากำลังต้องสร้างอนาคต ต้องเรียนหนังสือ เราก็พูดให้กำลังใจ เรียนอันนี้ดีนะ ให้กำลังใจให้คำแนะนำ คนทุกคนน่ะต้องการกำลังใจในทุกวัยอ่ะ เขาต้องการกำลังใจค่ะ นะคะ ที่อาจารย์ออกมาทำคลิปตรงเนี้ย อาจารย์ให้กำลังใจคนนะ ให้กำลังใจน้องนางแบกนะคะ จะไม่ได้สนใจนะว่าคลิปอาจารย์จะมีคนฟัง กี่ล้านคน <laughs> นะ แต่ขอให้เป็นคนที่เขากำลังต้องการกำลังใจ แล้วคำพูดของอาจารย์ไปเติมเต็มแล้วให้เขามีกำลังใจเนี่ย อาจารย์ก็มีความสุขแล้ว นะคะ โดยที่ทำแบบไม่ได้คาดหวังเป็นการทำที่ดีมากอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องลองไปปรับคำพูดของน้องดูนะคะ ว่าถ้าพูดแล้วคนรู้สึกแย่อย่าเพิ่งพูดค่ะ แล้วก็ให้มีกำลังใจ บางทีเราเหนื่อยแล้วเราก็มาด้วยพร้อมกับความเหวี่ยงนะคะ ไม่เอาอย่างนั้นนะคะ ทุกการกระทำให้เราเป็นการกระทำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานทางบวก มันจะเยียวยาจิตใจทุกคนในบ้านได้ดีค่ะ น้องเป็นหลักของคนที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำความดีละ ต่ออีกนิดนึงนะ จากความดีที่เราทำมาตลอดแล้วเนี่ย ต่อเสริมอีกนิดนึงนะ ด้วยคำพูดดีๆ ภาษากายดีๆ แล้วไม่คิดว่าทุกคนเป็นภาระ แต่ทุกคนคือพลังงาน ที่เราจะได้ขับเคลื่อนค่ะนะคะ มันจะส่งผลดีกับชีวิตของน้องแน่ๆ แล้วคนที่กตัญญูกับครอบครัว กับคุณแม่ คุณยาย ไม่มีวันตกต่ำ อาจารย์ยืนยันตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่มีวันตกต่ำ แน่ๆเลยค่ะ 1,000,000% ทีนี้ค่ำคืนไหนก็ตามนะคะ หรือว่าในวันคืนไหนก็ตามที่น้องรู้สึกว่ามันกำลังเจอปัญหาและอุปสรรคเนี่ย อยากให้น้องดูสะพานอันนี้นะคะ เวลาที่เราจะก้าวข้ามผ่านไปเนี่ย ถ้าเรา เหมือนแบบ ยืนนิ่ง มันไม่ก้าวข้ามผ่านถูกไหมคะ แต่เราอ่ะ ก็จะต้องค่อยๆ ตัดสินใจแล้วก็ค่อยๆก้าวข้ามผ่านไป กำลังใจดีๆจะทำให้เราก้าวข้ามผ่าน สิ่งเหล่านี้ไปได้ แม้ว่าเราจะไม่เคยทำ แม้เราจะไม่เคยขึ้นสะพานนี้ แต่เราก็ดูแล้วว่า โอเค สะพานนี้ค่อนข้างจะปลอดภัย แม้ว่าจะไม่ราบเรียบ แม้ว่ามันจะมีหินมีอะไรบ้าง แต่เราก็ค่อยๆเดินอย่างมีสติค่ะ เหมือนปัญหาอุปสรรคต่างๆ หินเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของปัญหาอุปสรรค ถ้าเราค่อยๆค่อยๆพิจารณาแล้วก็ค่อยๆทำนะคะแล้วก็มีพลังงานดีๆมีความรักจากแม่ มันจะทำให้เราผ่านพ้นจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่มันเจอในที่ทำงานไปได้อย่างดีทีเดียวนะคะ ชีวิตเรามันมีหลายสีค่ะ ในแต่ละวันนะคะมันอาจจะไม่ได้มีสีแดงทุกวันหรอกนะมันมีสีน้ำตาลบ้างมันมีสีเทาบ้างมีหม่นบ้างมีสดใสบ้าง อันเนี้ยให้ยอมรับเรื่องนี้เราอย่าไปคาดหวังว่าชีวิตเราสมมติเราชอบสีส้มสีฟ้ามันจะต้องมีแต่สีส้มสีฟ้าไม่ใช่ค่ะเพราะชีวิตเรามีหลายสีนะคะและขอให้เราเข้าใจและเห็นคุณค่าของทุกสีที่มันมีในชีวิตเราอ่ะมันจะทำให้เรามันเติมเต็มการเรียนรู้ของเรามากนะคะและสุดทางเนี่ยทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะมีเวลาของมัน คุณย่าคุณยายที่บ้านมีเวลาของตัวเองค่ะ อีกไม่นาน ไม่มีใครอยู่ในโลกนี้ ตลอดไปนะคะ มันไม่มีคำว่าตลอดไปสำหรับสิ่งมีชีวิตค่ะ อีกไม่นาน คุณย่าคุณยายก็ไม่อยู่แล้วค่ะไปอยู่สวรรค์เราก็ต้องบายบายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำดีกับท่านนะคะจนถึงวันสุดท้ายเราจะได้ไม่เสียดายเวลานะคะกับคุณแม่ คุณแม่ก็มีเวลาของคุณแม่ค่ะแล้วก็คุณแม่ก็อาจจะไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ เพราะฉะนั้นให้ทำดีอย่างที่สุดนะคะเวลาพูดเนี่ยพูดให้ดีๆนะพูดให้แบบ เหมือนกับเป็นคำพูดครั้งสุดท้ายของเราทุกวันน่ะอาจารย์ว่าอันเนี้ยทำเถอะค่ะทุกอย่างมีเวลานะคะแล้วก็ กับน้องก็เหมือนกันวันหนึ่งน้องก็ต้องเรียนจบค่ะนะคะน้องก็จะต้องเติบโตค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีเวลาค่ะนะคะแล้วก็ช่วงเวลาของน้องตอนนี้นะคะก็คือเวลาของการเรียนรู้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็มีความสุขกับการเรียนรู้แล้วก็มีความสุขกับทุกสิ่งนะคะให้ดอกไม้ให้ตัวเองทุกวันไม่ได้ไปซื้อนะคะแต่ให้กำลังใจกับตัวเองว่าเอ้ยเราเก่งนะเราผ่านมาได้นะคะแล้วก็มีจิตใจที่สงบที่ดีงามนะคะวันคืนมันผ่านไปทุกวันค่ะไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกวันนะคะความยากลำบากอุปสรรคและปัญหาต่างๆไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีเดือนแรมมันมีเดือนมืดนะคะมีแล้วก็พระจันทร์ก็จะค่อยๆค่อยๆเต็มดวงมันก็มีมืดมีสว่างเป็นธรรมดาเป็นวงจรของชีวิต มองมันอย่างเข้าใจค่ะนะคะแล้วก็อาจารย์ก็ขอสาธุนะคะสาธุกับคุณความดีนะคะที่น้องได้ทำคุณความดีในการที่น้องมีจิตใจที่ดีงามมีจิตใจที่สงบนะคะ คุณความดีในการที่น้องรักครอบครัวรักแม่นะคะ นะเสียสละที่จะแบบเสียสละความสุขส่วนตัวนะไม่เอาเงินไปกินไปเที่ยวเลยดูแลครอบครัวนะคะแล้วก็ดูแลคุณยายได้ดีค่ะอาจารย์สาธุค่ะกับความดีเหล่านี้ค่ะนะคะชื่นชมค่ะแล้วก็อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้จากใจจริงนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ให้อาจารย์ได้ทำความดีแล้วก็ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมี ความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำดีละเว้นชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ